ต่าย ชุติมาเปิดภาพหนุ่มห่างกัน สิบสอง ปีตามจีบ หรือจะเป็นคนนี้ หรือจะเป็นหนุ่มคนนี้ ถูกจับตามองเรื่องความรักมาสักพักสำหรับต่าย ชุติมาที่ล่าสุดเธอนั้นได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแหลกแตกตึกถึงเรื่องอดีตคนรักอย่างทิมพิธา ที่หลายคนก็จิ้นและเชียร์ให้ทั้งคู่รีเทิร์น ช่วงนี้ต่ายถูกถามว่ารู้สึกเสียดายอดีตสามีไหม เพราะตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศไปแล้ว เธอบอกว่าไม่ได้เสียดายหรอก เป็นเรื่องดีให้เขาเป็นขวัญใจของประชาชนไป ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ต่ายย้ำว่าเป็นพ่อแม่ของลูก ซึ่งก็แฮปปี้กันทั้งคู่ ส่วนประเด็นเรื่องเพลงขอจันทร์ที่ฝ่ายชายร้องต่ายบอกว่าเขาอาจจะร้องได้แค่ไม่กี่เพลง และเธอเองก็อยากเห็นทิมเป็นนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย เพราะอยากเห็นประเทศไทยพัฒนาเจริญก้าวหน้าไปกว่านี้ เมื่อมดดำคชาภาเป็นพิธีกรแซวว่ามีหนุ่มอายุน้อยกว่านาง สิบสอง ปีมาจีบ ต่ายเผยว่าอายุ ยี่สิบสอง ปี แถมโชว์รูปให้ดูทำเอามดดำถึงกับตาโต พร้อมบอกคนนี้รู้จัก ขณะที่แจ็คแฟนฉันที่เห็นแล้วก็ชมว่าโคตรหล่อและในโซเชียลก็มีการเชื่อมโยงไปยังหนุ่มคนหนึ่งที่ได้มีการโต้กลับผ่านไอจีอยู่บ่อยๆ งานนี้จะยังไงต้องรอให้แม่ต่ายออกมาตอบเองนะคะ